สำหรับคำถามวันนี้ก็ขอให้พวกคุณโชคดีอเล็กกุซิน
โอ้โหไปไป
สวัสดีครับ
สิครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกู้
รู้
และ
สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับรายการนี้จะเป็นการวัดความรู้ขั้นพื้นฐานโดยที่จะมีการตั้งคำถามทั้งหมด5ข้อใครที่ตอบคำถามถูก1ข้อก็จะได้รับ1คะแนนสำหรับคำถามข้อแรกวันนี้ได้รับเกียรติมาจากสภา Barista ของโลกเพราะว่ายังขาดตำแหน่งซูเปอร์ Barista ของโลกอยู่วันนี้เราเลยจะมาคัดเลือกตำแหน่งซูเปอร์ Barista ของโลกทางฝั่งซ้ายมือของผมขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับ Barista จากประเทศอิตาลีชองเดอร์มิวครับ
你好
ผิด
อิตาลี
อิตาลีอิตาลีอิตาลี
อิตาลี
โตที่จีน
อ๋อ เบานะ ส่วนทางด้านฝั่งขวามือของผมขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับบาร์เทนเดอร์จากประเทศบราซิลชองเดอร์ไมครับ
พูดอะไร
<laughs> ชื่อเหมือนกันเลยกูคิดไม่ทันนี่เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮียเอ้ยกูพูดยังไงว่าภาษาบราซิลจะพบโตที่เมืองไทย
โอ้โห
เกิดที่เมืองไทยครับ
เกิดที่เมืองไทย
อ๋อทั้งคุณชองเดอร์มิลและคุณชองเดอร์ไมเนี่ย
ชื่อเหมือนกันเลยมาจากคนละที่เหี้ย
เดี๋ยว สำหรับคำถามวันนี้ก็ขอให้พวกคุณโชคดีอเล็กกุซินสำหรับคำถามสุดยอดบาร์เทนเดอร์ข้อแรกวันนี้อันนี้น่าจะเป็นคำถามแบบ basic basic มากๆใช่ไหมครับคุณไม้
ใช่ครับเพราะว่าใช่ครับเพราะว่าที่ประเทศของผมนี่ผมเปิดร้าน10สาขาอยู่ที่บราซิล
นี่ขนาดยังไม่ได้ฟังคำถามเลยนะครับเนี่ยเขายังมั่นใจขนาดนี้ปัจจุบันเนี่ยกาแฟที่เป็นที่นิยมมีอยู่ทั้งหมด2ชนิดด้วยกันก็คือกาแฟอาราบิก้ากาแฟอาราบิก้าเนี่ยจะมีกลิ่นหอมละมุนมีรสนุ่มแล้วก็ส่วนใหญ่จะนำมาใช้ทำกาแฟสดที่เรา
เออ
อ่า
กินกันชงเป็นเครื่องเครื่องไปนะครับส่วนกาแฟโรบัสต้าเนี่ยจะมีรสที่เข้มข้นกว่ากาแฟอาราบิก้ามันจะมีรสขมแต่ก็จะมีคาเฟอีนมากกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะนำกาแฟโรบัสต้าเนี่ยมาทำเป็นกาแฟสำเร็จรูปนะครับคำถามก็คือผมอยากทราบว่ากาแฟพันธุ์โรบัสต้ามีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรข้อแรก Coffee Waka Waka
กูตอบเลยตอบเลย
ข้อ2 Coffee Canephora ข้อที่3 Coffee Hofatura
ชัวร์เลยผมรู้แล้ว
และข้อที่4 Coffee Casablanca เอาละครับเดี๋ยวเขียนเลยครับ หมดเวลาครับตัวคำตอบให้กล้องดูครับเฮ้ยเอาละครับมีความคิดไม่เหมือนกันแล้วทำไมถึงชื่อว่า Coffee Casablanca
ที่บราซิลเนี่ยเขาเรียกกัน Café Casablanca
อ๋อเป็นภาษาบราซิล
เออ ภาษาบราซิลที่มันเพี้ยนกันมา
เพราะว่า อันนี้ก็คือความรู้จาก
ความรู้เลยครับ
บาร์เทนเดอร์ของประเทศทวีป
จากท้องถิ่นที่ผมปลูกกาแฟที่นั่นมาเลย
อ๋อ ตกลงเป็นคนปลูกหรือเป็นคนชง เป็นคน
ผมเป็นเจ้าของฟาร์มด้วยผมเป็นเจ้าของร้านด้วย
อ๋อโหใหญ่
ที่ประเทศจีนบ้านผมตอบว่า
ตอบซะอีสานเลยเฮีย
บ้านผมอยู่อีสานของจีน
อ๋ออยู่อีสานจีน
ใช่ไอกาแฟเมล็ดเนี่ย ต้นกำเนิดมันอยู่ที่จีน
อ๋อแต่ชื่อไม่เหมือนจีนเลยนะคาเนโฟล่าเนี่ย
มันเพี้ยนมาไง
อ๋อ
คาเฟ่โนลาโนลา
โนล่านี่ก็น่าจะออกญี่ปุ่นหน่อยๆนะแต่ว่าใกล้เคียงกันก็ถือว่าคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
โนลา ใกล้เคียง
Coffee Canephora ครับอ้าวคุณมิวได้ไป1คะแนนก็คือ Coffee Waka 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 เนี่ยก็คือชื่อเพลงส่วนโฮฟาทูล่านี่ก็เป็นรูปแบบวัฒนธรรมการต่อสู้แบบหนึ่งส่วนคาซาบังกานี่คือชื่อเมืองอันนี้คุณไม้อาจจะสับสนกับคำถามข้อที่2อยู่เหมือนกันเพราะว่าคำถามข้อที่2เนี่ยเกี่ยวกับเมืองคำถามข้อที่2ก็คือกาแฟเนี่ยมีอยู่หลายชนิดมากพวกอเมริกาโน่ลาเต้มอคค่าอะไรพวกนี้พวกคุณก็คงรู้กันอยู่แล้วแต่จะมีกาแฟอยู่ชนิดหนึ่งเนี่ยซึ่งมีที่มาจากชื่อเมืองแห่งหนึ่งเป็นต้นตำรับในการคิดค้นวิธีการคั่วบดแล้วก็ชงกาแฟอยากทราบว่าชื่อกาแฟที่มีที่มาจากชื่อเมืองเนี่ยคือกาแฟชนิดใดข้อที่1มอคค่าข้อที่2ลาเต้ข้อที่3คาปูชิโน่และข้อที่4เอสเปรสโซ่ครับ
มา ตอบเลยตอบเลยผมตอบเลย
ตอบยัง โอเคหันหน้าให้ผู้ชมดูครับคำตอบ
หันหน้าครับ
เฮ้ย หันหน้าจอหันหน้าจอ
อ๋อ
ตาดาไหน
เลขเฮียเลขอันนั้นเลขอะไรครับ
โอเค เลข4นะครับแล้วก็อันนี้ก็เลข4โอ้ตอบเหมือนกันเลยทำไมคุณมิวถึงคิดว่าเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ครับ
ไม่ใช่ กาแฟเอสเปรสโซ่มันเป็นกาแฟพื้นฐานในการทำกาแฟทุกชนิดครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าเป็นจุดกำเนิดปุ๊บผมตอบเลยประสบการณ์
ส่วนคุณไม้นะครับทำไมถึงคิดว่าเป็นเอสเปรสโซ่ครับ
ของผมคือเกิดมา กับมันเลยเกิดมาผมอุ้มเม็ดกาแฟออกมาเลย เออ มันเรียกว่าเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่คือการกลั่นเม็ดกาแฟออกมาโดยไม่เจือปนอะไรเลย
อ๋อ แต่เขาถามถึงชื่อเมืองไอ้สัส
เออเอาเรากูมั่วแล้วนี่
กูมั่วแล้วนี้
กูเป็นคนตายแล้วนี่
อันนี้ก็คือข้อมูลความรู้นะครับจากช่องเดอะไม้และช่องเดอะมิวที่มอบให้กับคุณผู้ชมนะครับคำตอบก็คือข้อที่1มอคค่าครับมอคค่าเนี่ยก็คือชื่อเมืองท่าหนึ่งในเยเมนนะครับเป็นที่มาของชื่อกาแฟนี่แหละส่วนลาเต้เนี่ยก็เป็นคำจากอิตาลีมาจากคำว่า caffè latte แปลว่ากาแฟนมคาปูชิโน่ก็มาจากเป็นชื่อนักบวชสันนิษฐานว่าชุดที่นักบวชคนนี้ใส่เนี่ยมีสีน้ำตาลคล้ายกาแฟแล้วก็ฟองนมในคาปูชิโน่เนี่ยก็คล้ายกับสีผิวของนักบวชคนนี้ส่วนเอสเปรสโซ่เนี่ยเป็นภาษาอิตาลีเหมือนกันแปลว่าเร่งด่วนก็คือ express ก็ตรงตามชื่อของมันว่าเพราะว่าเอสเปรสโซ่เนี่ยคือกาแฟ pure ๆนะไม่ต้องใส่อย่างอื่นผสมมันก็ทำออกมาได้รวดเร็ว
เป็นความรู้ไหม
มึงอะควรต้องให้ความรู้กู ตอนนี้คุณมิวยังนำอยู่1คะแนนนะครับมาต่อกันที่คำถามข้อที่3นั่นก็คือแก้วกาแฟของ Starbucks เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด4ขนาดด้วยกันคือ8ออนซ์12ออนซ์16ออนซ์แล้วก็20ออนซ์ ซึ่งแต่ละขนาดก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะตัวของมันอยากทราบว่าแก้ว Starbucks ขนาด16ออนซ์เนี่ยมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าอะไรข้อที่1เคคาโซข้อที่2เปอร์เมโซข้อที่3แกรนเด้ข้อที่4เวนติโอเคคุณไม้เขียนเสร็จยังชองเดอไม้
Finish.
โอเคโชว์หน้าจอไปที่กล้องพร้อมกันครับโอเคข้อที่4ส่วนคุณไม้ตอบข้อที่3อันนี้ไม่เหมือนกันอีกแล้วนะเดี๋ยวถามคุณไม้ก่อนว่าทำไมถึงตอบว่าแกรนเด้ครับ
โชว์คำตอบไป
ก่อนที่ผมจะเปิดร้านกาแฟของผมผมไปคุยกับเจ้าของ Starbucks มาแล้ว
อ๋อ
เออผมก็จะรู้สตาร์บัค
ชื่ออะไร
ชื่อเจ้าของร้าน Starbucks เขาได้สอนผมว่าเอ้ยแก้วนี่จะมีขนาดไหนขนาดไหนบ้าง
อ๋ออย่างนั้นทำไมคุณมิวถึงเลือกเวนติมาครับ
ผมรู้อยู่แล้วว่าข้อ1ข้อ2ข้อ3ไม่ถูกต้อง
อ๋อ
ก็จริงๆก็ไม่รู้หรอกข้อ4ชื่ออะไรเพราะว่าแถวบ้านผมไม่ได้เรียกชื่อนี้ไง
แล้วแถวบ้านคุณมิวมีชื่อเรียกมันว่าอะไร
ก็แก้วใหญ่แก้วเหล็ก ก็มีแก้วใหญ่แก้วเหล็กมีสองแก้วแถวบ้าน
อ๋อแล้วมึงควรเหี้ยข้อสี่ในเมื่อมึงเรียกแก้วใหญ่แก้วกลางแก้วเล็กไอ้สัสเดี๋ยวมาฟังคำตอบจากผมครับข้อที่ถูกต้องนั่นก็คือข้อที่3เกรนเต้ครับ
ก็เลยตอบ คุณเลยไม่คุณเลย
เหมือนมึงสนิทกันมาก่อนนะนี่มึงอยู่คนละประเทศเลยนะอยู่คนละซีกโลกเลยนะ
เจอกันบ่อยๆ
อ๋อ
เจอกัน
เพราะว่าเป็น
ในงานกาแฟเรามาเจอกันงานกาแฟนานาชาติ
อ๋อ
นาชา
เลยสนิทกัน
เราได้เจอกันสนิทกัน
มึงไม่ให้เกียรติกันเลยนะ ตอนนี้คะแนนทั้งสองคนเท่ากันอยู่ที่1-1คะแนนนะครับ
ครับผม
ต่อมาเป็นคำถามข้อที่4ทุกท่านเนี่ยคงจะรู้จักกาแฟดริปกันเป็นอย่างดีก็ตอนเช้าคุณชองเดอไม้ก็เมื่อกี้ก็พูดคุยกับผมว่าตอนเช้าก็ตื่นมาทำ
ตื่นมาสตาร์ทรถก่อนเลยผมก็เข้าไปครับแล้วก็ชงกาแฟไปแล้วก็ drip ไป
อ๋อ นี่คือ
นี่คือที่มาของกาแฟ drip ที่แท้จริง
อธิบายคร่าวๆก็คือมันเป็นรูปแบบการชงกาแฟแบบหนึ่งที่จะต้องมีอุปกรณ์เฉพาะนั่นก็คือ
ตัวดิฟ
แล้วนั่นก็คือ
รถ ซุปเปอร์คาร์ ไอสัตว์เอ้ยกูกำลังแบงค์เลย
โดยการนำกาแฟสดคั่วที่บดแล้วมากรองด้วยกระดาษที่ผ่านน้ำร้อนถูกคิดค้นโดยนางเมลิต้าเบนซ์ชาวเยอรมันในวันที่ 8โอ้นี่มีความรู้ถึงขนาดรถที่เขาขับเลยนะ
ขับเบนซ์ไงคนนั้นอ่ะ ขับเบนซ์แล้วเขาก็ drip กาแฟไงคุณไม่รู้อะไรคุณไม่รู้อะไรนี่
กาแฟดริปก็ถูกคิดค้นในวันที่ 8 กรกฎาคม คศ 1908 อยากทราบว่าในวันที่ 8 กรกฎาคม คศ 1908 เนี่ยตรงกับวันที่ทางจันทรคติวันไหนข้อแรกก็คือขึ้น 14 ค่ำเดือน 8 ข้อที่ 2 ขึ้น 10 ค่ำเดือน 8 ข้อที่ 3 ขึ้น 14 ค่ำเดือน 7 ข้อที่ 4 ขึ้น 10 ค่ำเดือน 7 ตอบครับโอเคทั้งสองท่านได้คำตอบมาแล้วเดี๋ยวโชว์คำตอบให้ท่านผู้ชมดูก่อนครับ คุณมิวตอบข้อ 4 เอ้าส่วนคุณไม้ตอบข้อ 4 เหมือนกันเลย
เกาหลอกผมเขียนเสร็จตั้งนานแล้วคุณก็เห็น
คำตอบข้อที่ถูกต้องนั่นก็คือข้อ 2 ครับ
เฮ้ย
จริงๆแค่คุณนับเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาเนี่ยกรกฎาคมมันก็ตรงกับเดือน 8 แล้วแสดงว่า 2 ข้อสุดท้ายเนี่ยมันผิด
เหลือข้อสุดท้ายแล้วสิ
เหลือข้อสุดท้ายอันนี้ยากกว่าข้อที่ 4 อีก คำถามข้อสุดท้ายนะครับเป็นคำถามเซียนตัดเซียน
ผมจะได้อะไรครับ
เก่ง
เก่ง
โอ้
ได้
ย โอ้ยผมจะเก่งโอ้ย
ต้นกำเนิดของการกินกาแฟของชนชาติคนมนุษย์เนี่ยมีที่มาหลากหลายมากเลยแต่มันมีตำนานหนึ่งที่มันโด่งดังชื่อว่า The Dancing Goat นั่นก็คือตำนานแพะเต้นโดยคาดว่าเกิดขึ้นราวศตวรรษที่ 9 โดยชาวเอธิโอเปียชื่อว่าคานดีเป็นคนเลี้ยงแพะ ได้นำแพะเนี่ยออกมาเลี้ยงเหมือนทุกๆวันที่ผ่านมาแต่วันนั้นแพะดันไปกินเมล็ดกาแฟเข้าไปเมื่อไอ้แพะพวกนั้นได้รับสารคาเฟอีนเข้าไปมากทำให้แพะมันเกิดคึกคะนองแล้วก็ กระโดดไปมาเหมือนกำลังเต้นรำอยู่คานดีจึงได้นำเมล็ดกาแฟเนี่ยมาลองกินบ้างและนี่ก็เป็นตำนานที่มาของเครื่องดื่มที่ชื่อว่ากาแฟที่เรามีกินกันจนถึงทุกวันนี้ไงคำถามก็คือว่าแพะ พันธุ์อะไรมีมากที่สุดในเอธิโอเปียครับ
โห
อ้าวเฮียไม่เกี่ยวกับกาแฟเลย
ช้อยข้อแรกคือพันธุ์อาฟา ข้อที่2คือพันธุ์อาเบอร์เกล ข้อที่3คือพันธุ์กูมูสและข้อที่4คือพันธุ์เคฟาตอบครับทั้งคู่ได้ตอบมาแล้วนะครับเดี๋ยวโชว์คำตอบให้กล้องดูครับ1 2 3โชว์
กูตอบผิดเพราะเมื่อกี้กูเห็นเฉลยแล้ว
เฮ้ย
มึงก็ผิด มึงก็ผิดกูก็ผิด
อ่ะตอบผิดทั้งคู่ไม่ใช่แพ้พันธุ์อาเบอร์เกลครับแต่เป็นพันธุ์อาฟานั่นเองซึ่งพันธุ์อาฟาเนี่ยมีอยู่ 24.32% ส่วนพันธุ์อาเบอร์เกลเนี่ยมาเป็นอันดับ2เลยมี 19.22% พวกคุณเกือบตอบถูกแล้วตอนนี้ทั้งคู่นะครับสุดยอดบาร์เทนเดอร์
เสมอ
ไม่มี
ไม่ได้เราจะต้องมีผู้ชนะเป่ายิงฉุบกันใครชนะได้เป็นสุดยอดบาร์เทนเดอร์
อยากจะได้คำถามข้อตัดสินเดี๋ยวผมตั้งให้คำถามก็คือผมชอบกินกาแฟอะไรมากที่สุดครับ
อุ้ยผมตอบเลย
ข้อที่1เอสเปรสโซ่ ข้อที่2ลาเต้ ข้อที่3อเมริกาโน่และข้อที่4มอคค่า
ผมไม่บอกหรอก
ทั้งคู่ได้ตอบมาแล้วเดี๋ยวมาดูคำตอบของทั้งคู่กันในนี้มีคนถูกอยู่1คนครับนั่นก็คือ คุณ มิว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 อุ้ย
กูเหมือนกูจะดีใจได้แล้วแกเฉียวตากูนิดเดียว
คุณมิวนั่นเองครับผมชอบกินลาเต้ครับ
เห็นปะ
ดังนั้นคุณมิวจึงได้เป็นสุดยอด Barista ของวันนี้ครับยินดีด้วยรางวัลที่ได้คือคุณเก่งมาก วันนี้เราก็ได้ผู้ชนะและเป็นสุดยอดซุปเปอร์บาริสต้าของโลกไปแล้วนะครับโอ้สำหรับวันนี้คลิปก็จบลงไปแล้วแล้วมาติดตามดูกันตอนหน้าว่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรและจะเชิญใครมานะครับ
บาริต้า
ครับ
สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็มาติดตามชมกันต่อไปว่าคอนเทนต์หน้าจะเกี่ยวข้องกับอะไรสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเป็นภาษาจีนและภาษาบราซิลครับ
再见。
เชื่อว่าทาวา
เฮ้ยจีเฉยเลย
โอเคลาไปก่อนสวัสดีครับ
เหี้ย คือกูชนะข้อแรกข้อเดียวเท่านั้นแหละ
กูก็ชนะข้อสามข้อเดียว
เฮ้ย
ครึ่งชั่วโมง
หมด
จริงปะ
จริง
เมื่อไหร่อ่ะ
อะไรไม่รู้
รู้